สวัสดีครับพี่น้อง ยี่สิบเก้าศูนย์สามสองห้าหกแปดหลังจากฝนตกฝนตกบุยางแห้งด้วยนะครับ วันนี้ครับสิเฮ็ดหมกหม้อครับหน่อไม้ผมเคี่ยนไว้แล้วนี่ครับ หน่อไม้เคี่ยนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ต้มแล้วสองน้ำนะครับวันนี้ผมสิหมกเนาะใส่ น้ำยานางกับลูกโดดกับหน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาแห่เดี๋ยวผมสิปรุงเครื่องนะครับ ปรุงเครื่องกับผมมีอย่างหลายฝนตกแห้งหัวเปียกหมดยอด <laughs> โอ้ย ใส่ใส่รสดี ใส่น้ำปลาร้า นี่นะครับ แล้วครับ ใส่เกลือเกลือบ่ใส่หลายดอกใส่น้อยๆเพราะว่าต้มใส่หน่อไม้ไปแล้ว นี่ครับประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้าวเบื่อครับผมตำ ข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับเอามาตำแล้วก็ กระชาย พริกแดงนะครับแล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือ หอมแดงครับพอตำเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาคนบ่ให้มันปอเป็นก้อนแล้วนะครับ นี่แหละครับ นี่หม้อเดือดแล้วก่อนเขาสิใส่อหย่างนะครับนี่หมูหมู หมู หน่อไม้น่ะสองหน่อหมูน่ะโลครึ่ง แล้วก็พระเอกของเขาอีกอันหนึงก็ คุณตู่นะครับนี่แหละใบแมงลัก เดี๋ยวต้มหน่อไม้มันสุกจังหน่อยก่อนครับเดี๋ยวค่อยจะมาเบิ่งตอนต่อไปครับ ใส่ใบมะกรูดครับใบมะกรูดก็งามงามนี่ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวใส่ข้าวเบื่อหมูค่อยใส่ที่หลังเพราะหมูมันสุกเร็วด้วยดอกนี่ ข้าวเบื่อกับใส่แล้วพอหมอมันเดือดแล้ว อันนี้คือหมกหม้อแล้วครับ โอ้เสียดายดิ ในระหว่างนี้ เปล่าค้นเด้อบาดนี้มันติดติดก้นหม้อ คนที่ไหน สวยลายสวยลายสวยลายเลยครับ มันติดเทียนบักยางไว้บัดนี้เปล่าค้นเลยครับ ในระหว่างนี้เปล่าค้นครับ ให้คือว่ามันสุกแล้วจ้ะ นี่ครับ เอาหมูใส่ได้บาทนี่ ปานหมูหลายโพดบ่ นี่แหละนะครับขัดใจ ฝนตกแห้งครับอยู่ อยู่บ้านผมฝนตกยางแห้งเลย คือว่าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ฝน ตกเมื่อเช้านี่เป็นหนาวหนาวอันนี้จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อันนี้จังหวัดอยู่บุรีรัมย์นะครับ นี่นะ นี่เป็นยังสี่ เป่าฝนเริ่มบาทเนี่ย หอมหอมกินกับซ้ายครับหอมกินกับซ้ายแหละ ขันมันบ่เนี่ยเขาจังปรุงเพิ่มจะฝ่าใส่นัว ขันนัวเรามันเสียนี่ยาก นี่นะครับ สูตรผมแซ่บเนี่ย แล้วมื้อนี้นะครับ ผมสิใส่อันนี้ กะทิบ่มีต้นมะพร้าวเลยต้องไปซื้อกะทิใส่น้อยเดียวจะใส่หลาย เดี๋ยวถามว่าเบื้องตอนที่เข่าเครื่องนะครับ นี่นะคนแบบนี้ตะแซ่บตะแซ่บ ในระหว่างนี้ครับ ข้าวเบื่อ เราต้องคนคุณศาสตร์มันจะติดหม้อนะครับ เราต้องคนไปเรื่อยๆ ไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อนะครับ หมกหมอนจะเหนียวเหนียวสิล่ะ นี่ครับเหนียวเหนียว แม่นหมกหมอหรือหมกหมูดอก มีแต่หมู ใส่ใบบักกูด ในเครื่องแกงลืมบอกว่ามีพริก หอมแดง ตะไคร้ กระชาย ข้าวเบื่อ เนี่ยนะครับ ตำรวมกัน ขาดบ่ได้เลยอีหลีแม่นกระชายครับเฮ็ดหมกนี่ มันจังเข้ากัน แม่นว่าขาดตะไคร้ใบบักกูดก็ยังไคเด้ ขาดกระชายนี่บ่ได้เลย มันสิแบบ สำหรับสูตรผมดอกแต่สูตรคนอื่นผมบ่ฮู้ เด้อ เด้อฟ้าวเด้อครับ อืมฝนเอตัว ว่าฝนก็ตก แก๊สก็บ่ค่อยแห้งปานใดมันถืกฝน โอ้ยพี่น้องเอ้ยตาแซ่บแท้บัดนี้เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดบัดนี้สิใส่กะทิเด้อครับอันนี้สูตรไทยเด้อ หมกหม้อไทย นี่ถ้าใส่กะทิมันหอมเด้ บ้านไทยโคราชเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ล่ะ แต่ว่าแต่ปกติบ่ใส่ก็ได้ครับมื้อนี้ผมสิลองใส่กะทิเทื่อแรก รับรองว่าติดใจแน่นอนหอมฉุย นี่ นี่เป็นอีกสีหนึ่งกินหนึ่งรสหนึ่งเด้อครับ นี่ละผู้ใดเฮ็ดกิน ลองเบิ่งเด้อสูตรผมอะ ง่ายๆอร่อย พวกเกียร์ให้เด้อผมจะไปเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อ สูตรฝี นี่แหละครับ สุกแล้ว นี่ครับหลังจากที่ใส่กะทิเสร็จแล้ว นี่ครับล็อกกะทิมันเข้ากันนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ใบแมงลักเดี๋ยวมอดไฟกัน ทุกอย่างเตรียมเครื่องไว้แล้วแต่ว่าที่สำคัญหน่อไม้ต้องต้มให้มันจืดจักหน่อย มันเป็นหน่อไม้นั่นหน่อไม้กะปิด ว้าครับ มากินนำกันเด้อผู้ใดอยู่ไกล บ่บอกดอกอยู่ไสก็ได้ ย้านมีคนนำมากินนำวะ <laughs> นี่นะครับ หอม หมกหม้อเนี่ยครับเบิ่งอีกคนนึง แซ่บแซ่บแซ่บครับเหนียวตุ้ยตุ้ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย <laughs> หมกหม้อสูตรผมเฮ็ดง่ายๆกินแซ่บๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวสิมีคลิปอื่นๆมาให้เบิ่งอีกมากมายครับช่องรึเบดลูกบ้านบากครับสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามเป็นกำลังใจสวัสดีครับ